กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะในเบรกที่ 3 ของรายการของเรานะคุณผู้ชมค่ะนะคะ ช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะ น้ำพริกครัวเจแอนน้ำพริกสุดแสนจะอร่อยนะคะแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะเธอออกน้ำพริกมา 5 สูตร 5 รสชาตินะคุณผู้ชมแต่อร่อยจริง อร่อยมากและที่สำคัญกินแบบไม่เบื่อเลยนะคะสูตรแรกอันนี้อร่อยมากน้ำพริกกากหมู อันนี้กินกับข้าวไงก็อร่อย ใส่น้ำพริกกากหมูกินกับข้าวคลุกข้าวกินไงก็อร่อยนะฮะแล้วก็น้ำพริกเห็ดเข็มทองรสต้มยำอันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ น้ำพริกแซลมอนไข่เค็มนะคะ อันนี้ก็แซ่บนะคะ แล้วก็มีความกลมกล่อมของไข่เค็ม น้ำพริกอกไก่นะคะ สูตรเด็ดเผ็ดร้อนเข้ากับทุกเมนู น้ำพริกจริงจังหมาล่าเปิดกินเล่นได้เลย เพราะว่าใส่เนื้อปลาจริงจังเนี่ยนะคะ 99.99% กรอบอร่อย หอมกลมกล่อมนะคุณผู้ชมนะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นวันนี้นะคะ 4 กระปุกเหลือเพียง 370 บาทเท่านั้น 4 กระปุก 370 บาทเท่านั้น สแกน QR code พร้อมจัดส่งฟรีทั่วไทยจัดส่งไกลทั้งสยามประเทศสำหรับน้ำพริกครัว JN นะคุณผู้ชมค่ะอร่อยจริงพี่เต๋าบอกเลยนะฮะ มากันที่ส่องโพลกันนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับ Miss Supranational นะคะ ซึ่งก็ใกล้เข้ามาแล้วในการประกวด แล้วก็จะเดินทางไปประกวดที่ยุโรปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชายก็บอกว่า ก็ มิสเตอร์หรือ Miss Supra ก่อนลัน Miss ก่อนเนาะขอภาพขึ้นเลยค่ะ ขอภาพขึ้นเลยนะคะ มาแล้วกับอีกหนึ่งโพลนะคุณผู้ชมขานะคะสำหรับ Miss Supranational นะคะ 20 คนสุดท้ายเราก็จะมาไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมานะ ข้างล่างขึ้นมาก็จะเป็นปัวโตริโกนะคะปัวโตริโกนะคะเบลเยียมนะคะเวเนซุเอลาสโลวาเนียนะคะสโลเวเนียนะคะแล้วก็ อะไรอ่ะ อีกประเทศหนึ่งฉันอ่านไม่เห็นน่ะ นะคะ อะไรประเทศอะไรอะลานอ่านออกไหมลูก อินเดีย นะคะเอลควาดอร์เวียดนาม สเปน ลาว ลาวสวยจังนะคะ แล้วก็นะคะอะไรอ่ะประเทศอะไรอ่านไม่เห็นนะลัน เดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวลันค้างไว้ก่อนนะพี่ต่อขอไปดูใกล้ๆนะ เดนมาร์ก อ๋อ อีกประเทศที่ 16 ยูเครน เธอปริ้นมาไม่ให้พี่ไม่ชัดเลย แล้วก็อาร์เจนตินา เช็กรีพับลิก เปรู เซาท์แอฟริกาเขาสวยจังเลยอะเซาท์แอฟริกาเคยผ่านเวทีการประกวดมิสยูนิเวิร์สมาแล้วนะคะ เข้า 20 คนสุดท้ายนะคะ เคยเป็นรองมิสเซาท์แอฟริกามานะคะ ทีนี้เราจะมาดูโพลบนนะคะ ว่ามีประเทศใดดังกล่าวบ้างนะคะ ประเทศไทยยังเกาะติดโพลบนกันอยู่นะคะ มากันที่อันดับ 5 อินโดนีเซียสวยมากนะคะ ไทยยังเกาะติดในกลุ่มตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปเลยนะคะไทยแลนด์นะคะ อันดับ 3 เม็กซิโก อันดับ 2 ญี่ปุ่น Japan สวยนะคะ แล้วก็อันดับ 1 บราซิลนะคะ ยังคงเป็นบราซิล ไทยยังอยู่บนๆอยู่นะ แตงกวายังอยู่ top บนๆอยู่นะคะ ไม่ตกลงมา top ล่างนะคะ ไม่ตกลงมา top ล่าง เอ๊ะ โพลนี้ ไม่มีฟิลิปปินส์เหรอล่ะ <laughs> โพลนี้เป็นที่น่าจับตาว่าไม่มีฟิลิปปินส์นะ ไม่มีฟิลิปปินส์นะคะ โพลนี้ไม่มีฟิลิปปินส์นะคะสำหรับ Miss Supranational 2024 นะคะ งงมากนะคะ และมาดูที่โพลหนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆนะคะ วิเคราะห์นะคะ Mister Supra นะคะ แต่ละคนในเอเชียในฝั่งเอเชียมาที่โพลก่อนใช่ไหม อ่ะโพลก่อน โพลนี้เป็นของฟิลิปปินส์จัดนะคะ เป็นของเมโซโลจีนะคะ โพลลูกสาวดิฉันเองนะคะเมโซโลจีนะคะ มากันที่ ฟิลิปปินส์หรือปีนอย ปีนอยจัดโพลเมื่อกี้ก็ไม่มีฟิลิปปินส์นะ Miss Supra นะ พอฟิลิปปินส์จัดเองจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะคะ อันดับที่ 20 นะคะบราซิลนะคะเนปาลนะคะโปแลนด์ มาเลเซียไม่เหมือนมาเลเลยเนาะหน้าเหมือนหนุ่มอาหรับเนาะแล้วก็เมียนมาเมียนมาหน้าตาน่ารักเชียวนะคะโปรโตริโกหล่อมากนะคะอินโดนีเซีย เอกวาดอร์นะคะแคนโบเดียนะคะแคนโบเดีย แล้วก็อาร์เจนตินานะคะสโลวาเกีย เปรูนะคะ แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะคะเม็กซิโกนะคะสเปนหรือเอสปาเนีย มาดูที่ top บนนะคุณผู้ชมค่ะจะมีไทยไหมนะคะ ฟิลิปปินส์จัดไม่มีไทยนะคะ ฟิลิปปินส์ดันตัวเองขึ้นมาเป็นคนที่ 5 นะคะ ฟิลิปปินส์เป็นคนที่ 5 เลยแล้วก็เซาท์แอฟริกา นะคะ แล้วก็ตามด้วยลาวนะคะ แล้วก็เช็กรีพับลิก แล้วก็อันดับหนึ่งคือเวเนซุเอลานะคุณผู้ชมค่ะโพลที่ฟิลิปปินส์จัดจะไม่มีไทยแลนด์นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโพลของประเทศอื่นจะมีไทยแลนด์มาอันดับที่ 10 ตลอดเนาะทุกโพลนะคะ และถ้าเกิดเป็นโพลผู้หญิงอย่าง Miss Supra เนี่ยก็จะไม่มีฟิลิปปินส์ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการจัดโพลในครั้งนี้ ทีนี้เนี่ยนะคะเราจะมาดูนะคะหนุ่มๆในฝั่งเอเชียนะคะว่าคนไหนมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบ คนไหนหล่อกระชากใจนะคะบรรดาป้าป้าเจเจบ้างเดี๋ยวขอดูภาพแรกกันก่อนเลยนะคะดิฉันก็จำไม่ได้ว่าประเทศอะไรแต่คนนี้หล่อนะคะ คนนี้หล่อแต่ว่า ไม่ใช่ taste Supra นะคะ แต่หล่อแต่หล่อนะ แต่หล่ออ่ะมาต่อไปค่ะ คนต่อไปนะคะ คนนี้ก็ผิวพรรณดีใช้ได้ ก็อาจจะเป็น taste ของยุโรปก็ได้ไม่แน่ใจนะคะ มาอีกคนนึงค่ะนะคะ คนนี้นะคะ คนนี้ก็ใช้ได้หน่วยก้านดีนะคะ นี่เป็นฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะอ่ะคนต่อไปค่ะ คนต่อไปเลยค่ะ คนนี้ฟิลิปปินส์เนาะ ฟิลิปปินส์คนนี้หล่อมากเป็นลูกครึ่งนะคะ หล่อหล่อมากนะคะ คนต่อไปค่ะ นะคะ คนนี้ก็หล่อนะคะ หล่อ นี่ก็หล่อใช้ได้ คนต่อไปค่ะ คนนี้โอ้โหคนนี้ taste Supra เลย คนนี้คือ taste เขาเลยนะคะคนนี้คือ taste เลยหมดหรือยังรัน มีอีกใช่ไหมคนนี้ของไทยใช่ไหม ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาวัดดวงกันว่าโจ้เราจะได้ผ่านเข้ารอบไหมแต่พี่เต๋าว่าคงไม่ตกหรอกน่าจะเข้าแหละ น่าจะเข้าแหละไม่ตกหรอกน่าจะเข้า คิดว่าน่าจะเข้าแล้วคนนี้ก็น่ารักดีนะคะขาวๆน่ารักดีนะคะโอ้ยคนนี้หล่อมากนะคะคนนี้เหมาะจะเป็นสามีนะคะ นะคะเห็นแล้วคันนะคะ อ่ะนะคะทีนี้เนี่ยนะคะจาก Miss Supra Mister Supra แล้วนะคะเราก็จะเห็นความแตกต่างกันนะคะถ้าฝรั่งจัดก็จะมีไทยเขามาอยู่ top บนตลอดแต่ถ้าเป็นฟิลิปปินส์หรือปีนอยจัดจะไม่มีไทยนะคะมากันที่เมื่อวานนี้นักข่าวทีวีพูลเขาส่งคลิปนี้มาให้ดูนะคะสำหรับกรณีบิ๊กทองภูมิใช่ไหมที่เราบอกว่าทำไมพูดหยาบจังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยด้วยความที่เขาสนิทกับนักข่าวเนี่ยนะคะเขาก็เลยพูดแบบเหมือนเพื่อนเพื่อนเป็นฝูงกันแล้วก็อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยบิ๊กเนี่ยอายุ37นะลัน พี่เต๋านี่เกือบ50นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกพี่เต๋าว่าน้องไม่ได้นะคะต้องเรียกพี่เต๋าว่าคุณแม่นะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
Birthday ทีวีพูลหน่อยค่ะ36 ปี
ทีวีพูล36 ปีแล้วนะฮะ ก็ขอให้ hap คือจริงๆวงการบันเทิงมันต้องมีนะทีวีพูลนะอยู่กันมานานแล้ว เราก็โผล่มา บ่อย ยิ่งเต๋าทีวีพูลเนี่ยด่ากูบ่อยเหลือเกิน บอกว่ากูสร้างกระแสที่อะไรทุกวัน เต๋าทีวีพูลมีคนมาบอก
อยากบอกอะไร
เอาจริงว่าเต๋าทีวีพูลอยากรู้อ่ะมาถามพี่ตัวเป็นน้อง
อ่า
มากินข้าวพี่สักมื้อนึง
อ่า
เดี๋ยวเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้น
เอ้ย
พี่บิ๊กเห็นช่วงนี้เป็นดาว TikTok
กลัวได้เสียเป็นผัวเมียกันอะ <laughs> อะไรนะ ส่งคุณแม่ไม่มีแล้วฉันแก่สุดแล้วโธ แม่อะไรนะ ไม่ได้ฉันแก่สุดแล้วในนั้นนะโธฉันจะ50แล้วเรียกน้องอุ้ยน่ารักจังเลยนะคะเดี๋ยวเต๋าจะไปจัดชุดใหญ่พี่บิ๊กนะคะ นะคะ อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะน้ำพริกนะคะครัวเจ๊แอนสุดแสนจะอร่อยต้องน้ำพริกของแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคุณผู้ชมนะคะออกมาทั้งหมด5สูตร5รสชาติอร่อยทุกรสชาติแต่ที่ติดใจมีอยู่2รสชาติคือกากหมูกับจิ้งจังนะคะสูตรแรกน้ำพริกกากหมูกรอบหอมอร่อยนะคุณผู้ชมใส่กากหมูกินแบบไม่หยุดเลยนะคะน้ำพริกเห็ดเข็มทองรสต้มยำแซ่บเผ็ดร้อนไม่มีเนื้อสัตว์น้ำพริกแซลมอนไข่เค็มซีดซาดเข้ากับทุกเมนูน้ำพริกอกไก่สูตรเด็ดเผ็ดร้อนน้ำพริกจริงจังหมาล่านะคะแซ่บนัวใส่เนื้อปลาจริงจัง 99.99% กรอบทุกตัวอร่อยเน้นๆคุณผู้ชมนะคะ ราคา4กระปุกเหลือเพียง370 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยจัดส่งไกลทั้งสยามประเทศสแกน QR code ได้เลยแล้วสั่งซื้อได้เลยนะคะหลายคนก็บอกซื้อมา 4-5 ล็อตแล้วนะคะสำหรับน้ำพริกครัวเจ๊แอนช่วงหน้า นะคะ เราจะมาเปิดประวัติ ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันเนาะ เธอเป็นนางงามนะคะเธอเป็นนางงามเธอจะเป็นใคร ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ